คอนโดย่านช้างคลานใกล้ชิดกับธรรมชาติต้องที่นี่เลย
คอนโดที่ตั้งอยู่ในทำเลใจกลางเมืองเชียงใหม่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ลองจินตนาการถึงการใช้ชีวิตที่คุณสามารถเดินลงไปซื้อของอร่อยๆได้ในทุกวันที่นี่ให้คุณได้ใช้ชีวิตในเมืองแบบที่ไม่ต้องเร่งรีบคอนโดอยู่ใกล้แม่น้ำปิง
ที่นี่ คอน
ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติไม่กี่ก้าวจากห้องนี้
เพียง
คุณจะได้เจอกับวิวแม่น้ำได้สูดอากาศดีๆ ได้รับลมเย็น ที่นี่คือคอนโดในเมืองที่ได้
ที่
feel เหมือนได้พักผ่อนในทุกๆวัน แล้วคุณต้องการที่อยู่อาศัยที่เดินทางสะดวกกันหรือเปล่าคะใกล้ทั้งไนท์บาซาร์ซูเปอร์มาร์เก็ตโรงเรียนที่นี่ไม่ว่าจะไปไหนก็ง่ายแค่
อยู่
5 นาทีก็ถึงไนท์บาซาร์แล้วเลที่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวชื่นชอบ
ทำ
ใกล้เมืองใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่กว้างแบบบ้านเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็ก
พื้น
100 ตารางเมตร มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำได้วิวเมืองได้วิวธรรมชาติจากชั้น
ได้
11 ได้ไลฟ์สไตล์ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนได้คอนโดที่มีมูลค่าในการลงทุนระยะยาวเลถนนเจริญเมืองราคาไม่ถึง
ได้ และยัง ทำ
5 ล้านได้วิวแบบนี้พื้นที่แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ facility เขาก็ดีอยากออกกำลังกายมีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำประตูดิจิตอลกล้องวงจรปิดเองก็ปลอดภัย
แถม อยู่
ปล่อยเช่าก็ง่าย ความปลอดภัยไม่มีข้อกังขาแน่นอนความรู้สึกพร้อมใช้ชีวิตมากกว่าแค่คอนโด
ได้
ที่นี่ไม่ใช่แค่คอนโดค่ะ แต่เป็นพื้นที่สำหรับคุณ